วันนี้เราจะทำกระโปรงกางเกงแบบจีบข้างหน้านะคะ ข้างหน้าจะเป็นเหมือนมีกระโปรง แล้วก็วางผ้าซับแบบนี้กิ้งแล้วก็เนาให้ติดกันกับชิ้นตัวที่เป็นกางเกง นะคะ แล้วก็เนาไปก่อนชั้นหนึ่ง ใช้ได้เนาแบบนี้นะคะ คราวนี้ชิ้นหน้าเราก็จะเอาชิ้นที่เป็นกระโปรงวางข้างล่างนะคะ แล้วก็เอาชิ้นกางเกงวางข้างบนเนาติดกันไว้แบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะเย็บชิ้นหลังนะคะ เอาชิ้นหลังมาเย็บส่วนที่เป็นเกล็ดก่อนทั้งสองด้านเลยซ้ายขวา เย็บเหมือนกัน จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะต่อ เป้ากลางหลังนะคะ ก็เย็บแบบนี้
พอได้อย่างนี้แล้ว
ทั้งสองชิ้นเลย
เย็บเป้านะคะมีเป้ากางเกงอยู่ที่นี่เราคว่ำลง แล้วก็เอาเป้าอีกด้านนึงมาประกบนะคะจัดลายให้ตรงกันนะคะตรงเป้าควรจะลายให้ตรงกันนะเรียนก็พลิกดู ลายก็อยู่ที่ไหนก็จัดให้ตรงกัน จัดเข็มหมุดไว้อย่างนี้นะคะ ดูลายให้ตรงกัน ย้ำตรงเป้าแล้วก็ปล่อยนะคะ เย็บอีกรอบนึงเพื่อความทนนะคะแหวกดูก่อนว่าลายตรงกันไหมตรงกันแบบนี้นะคะคราวนี้เย็บอีกรอบนึง จะได้ใช้งานได้นานๆจะได้ทนๆนะคะ พอได้แล้วเดี๋ยวเราไปโค้งแบตะเข็บนะคะส่วนนี้โค้งแบตะเข็บคราวนี้เอาชิ้นหน้ามาชิ้นหน้าที่เราเนาแผ่นกระโปรงไว้ข้างบนนะคะ ชิ้นแผ่นนี้เราเย็บพับริมก่อนนะคะเพื่อให้งานเรียบร้อยเย็บพับไปเลยเพราะเป็นริมผ้าก็เย็บหนึ่งตีนผีนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจากนั้นพลิกกลับมานะคะเขาก็จะแยกเป็นแบบนี้นะคะอยู่ตรงกลางพลิกออกมาเย็บเกล็ดนะคะเราเนารวมกัน3ชิ้นชิ้นซับในชิ้นตรงกลางคือตัวกางเกงที่ยาวๆแล้วก็ชิ้นที่เป็นกระโปรงข้างนอกเนารวมกันเลยแล้วเย็บเกล็ดที่นี่นะคะ ถ้ามี2เกล็ดก็เย็บทั้ง2เกล็ดนะคะที่มี2เกล็ดก็เพราะว่าคนเอวเล็กสะโพกใหญ่ก็ต้องทำ2เกล็ดนะคะถ้าคนเอวใหญ่ก็เกล็ดเดียวด้านหลังใช้เกล็ดเดียวนะคะตรงก้น พอได้อย่างนี้แล้วเราพับไว้นะคะพับไว้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะติดรวมกันลักษณะนี้ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ตรงที่เป็นเป้าแผ่นนี้เราพับริมก่อนนะคะแผ่นที่เป็นกระโปรงพับริมก่อนพับเล็กๆ เป็นซิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะใส่ซิปหน้า ซิปหน้าก็ใส่ธรรมดาใส่ซิปฟันธรรมดานะคะไม่ต้องซ่อนก็ได้หรือใครจะใส่ซิปซ่อนก็ได้นะคะใส่ซิปซ่อนนะคะโทษทีใส่ซิปซ่อนไปได้เลยนะคะ เราก็จะได้ปิดตรงนี้นะคะเตรียมไว้อย่างนี้นะคะ จากนั้นเปิดอันนี้ขึ้นนะคะเปิดอันนี้ขึ้นเอาแผ่นอีกข้างนึงก็เปิดขึ้นเช่นกันนะคะเปิดขึ้นเพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปใส่ซิป เปิดขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็เย็บเป้าก่อนนะคะโดยขัดเข็มหมุดให้ตรงกันแล้วเนาเพื่อที่จะไปใส่ซิปนะคะ ดูลายให้ตรงกันดูลายให้ตรงกันแล้วก็เตรียมซิปมานะคะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะหน้าตาแบบนี้เป็นกางเกงนะคะแล้วก็มีแผ่นอันนี้มาโชว์แล้วเวลาเข้าขอบแล้วก็เข้ารวมไปทีกับด้านนี้กับด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าขอบวันนี้เราจะผ้าไม่พอเราก็จะเข้าขอบแบบพุ้นเอาเลยนะคะโดยวางอย่างนี้นะคะวางอย่างนี้ว่าไอ้แผ่นนี้เราไปถึงไหนแล้วก็วาง แล้วก็เตรียมผ้าพุ้นมานะคะให้เกินไปหน่อยเพื่อเป็นลิ้นสำหรับเกี่ยวตะขอนะคะ ใช้ผ้าเฉลียงก็ได้นะคะเย็บไปตามเส้นเอวเรา ที่เรากำหนดไว้ ผ่านตรงนี้ก็แบตะเข็บนะคะผ่านตะเข็บข้างนี้ก็แบตะเข็บ แบอย่างนี้นะคะแบ ฝั่งทางนี้ก็ปิดมางี้นะคะปิดมางี้ เพื่อที่มันยาวกว่าเพื่อที่จะให้มันไปเกยฝั่งนู้นเวลาเราเก็บตะขอเพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้คราวนี้ตัดตรงนี้ยาวมาหน่อย
ตะขอที่นี่นะคะนี่เห็นไหมเปิดอย่างนี้นี่อย่างนี้นะคะก็เป็นกระโปรงกางเกงนะคะ ผ้าขาวม้านี่ตัดอะไรก็สวยนะเธอนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้เป็นกระโปรงกางเกงนะจ๊ะใครสนใจอยากจะตัดใส่มั่งก็ไปดูในคลิปที่ครูทำวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็ไปฝึกทำนะจ๊ะเดี๋ยว แชร์ให้นะคะนี่เสร็จแล้ว ชุดลำลองใส่อยู่กับบ้านหรือใส่ไปเที่ยวไปทำงานได้เลยนะนี่เห็นไหมจ๊ะ เข้าไปดูคลิปแล้วก็ฝึกทำนะคะ